สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ และคลิปนี้เราจะพูดถึงกิจกรรมลงรักปิดทองเสริมบุญบารมีของรุ่นที่ 8 ค่ะ ซึ่งจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 15 มิถุนายนนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศของคลาสที่เราไปเรียนกันนะคะ และนี่ก็คืออาจารย์พัดค่ะ ตอนนี้เนี่ยจะเป็นช่วงเช้านะคะ ซึ่งเปิดขึ้นมาเนี่ยเราจะมีการบรรยายข้อมูลต่างๆที่น่าสนใจให้กับนักเรียนได้ฟังนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่ต้องจดเราสามารถดาวน์โหลดได้หลังจากเรียนนะคะ ก็จะมีส่งลิงก์ให้นะคะ ก็นักเรียนเนี่ยมีความตั้งใจมากๆเลยค่ะ และจะบอกว่ากิจกรรมลงรักปิดทองเนี่ยนะคะ เราจัดมาเป็นรุ่นที่ 8 แล้วค่ะ แล้วก็มีทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ บางครั้งก็จะเจอคุณแม่พาลูกมานะคะ บางครั้งก็เจอคุณลูกพาคุณแม่มาหรือพาคุณพ่อมาค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สามารถฝึกสมาธิได้อย่างดี แถมยังมีประโยชน์สามารถนำไปบูรณะพระที่บ้านได้ด้วยนะคะ ในการเรียนนะคะ เราก็จะเป็นกิจกรรมให้ ลงมือทำไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ อย่างเช่นขั้นตอนนี้เนี่ยทุกคนก็กำลังลงยางมะเดื่ออยู่นะคะ แล้วก็อาจารย์เนี่ยก็จะเดินดูตลอดรวมไปถึงผู้ช่วยด้วยค่ะ สำหรับคนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เพจชีวิตนี้ต้องมีพันวัดเนาะ เพราะว่าเราจะจัดเป็นประจำค่ะ ก็คอยติดตามเพจ กดติดตามเพจไว้นะคะ หรือว่าทักมาที่ 0816199197 ก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะ อาจารย์ก็เดินดูเนาะจากที่นักเรียนเนี่ยได้ เริ่มปิดทองกันแล้วนะคะ อย่างที่เห็นในภาพค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตนะคะว่ามีหลายขนาดมากเลย ก็คือพระพุทธรูปเนี่ยหรือองค์เทพที่นำมาใช้นะคะ ก็สามารถเป็นได้ทุกวัสดุเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปูนพลาสเตอร์ เรซิน หยก แก้ว รวมไปถึงปูนพลาสเตอร์ด้วยค่ะ แต่ว่าวัสดุแต่ละอย่างนะคะ อาจจะมีเทคนิคที่แตกต่างกันออกไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการปิดทอง ในคลาสเรียนเนี่ยจะเป็นการให้ใช้แผ่นทองวิทยาศาสตร์ค่ะ แต่ถ้าสมมุติเพื่อนๆอยากจะปิดทองแท้นะคะ ก็สามารถนำมาได้ด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งจะมีเทคนิคที่แตกต่างออกไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ตรงนี้นะคะ อาจารย์สอนตั้งแต่การเริ่มเตรียมพื้นผิวเนาะ แล้วก็มาในส่วนของการทำความสะอาด แล้วก็ เริ่มมาทำกิจกรรมตรงนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลงยางรัก ลงปิดทองนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเทคนิคต่างๆที่ใช้ในคลาสเรียนด้วยค่ะ ก็อันนี้ทำจริงนะคะ แล้วก็เรียนจริง แล้วก็ทำได้จริงค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 8 แล้วนะคะ แล้วก็เราจะเปิด เรียกว่าทุกเดือนเลยนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่เพจชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะ หรือว่ากดติดตามเพจก็เรามีกิจกรรมมากมายค่ะ นอกจากลงรักปิดทองแล้ว เราก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกนะคะ ทุกคนก็กำลังขมักเขม้นในการปิดทองมากๆเลยนะคะ ตอนที่จบคลาสนะคะ จำได้เลยว่ามีถามทุกท่านไปว่าสนุกไหมอะไรนี้นะคะ ทุกท่านก็บอกว่าสนุกนะคะ บางท่านบอกว่าให้คะแนนเต็ม 10 เต็ม 100 ไปเลยค่ะ เพราะว่าไม่เคยคิดเลยว่าจะทำได้นะคะ และนี่ค่ะอาจารย์พัฒนะคะ ก็แสดงเทคนิคการปัดเนาะให้ดูนะคะ เรียนไปทำไปนะคะ สงสัยตรงไหนก็ยกมือถามได้เลย เราก็จะเข้าไปช่วยดูแลค่ะ ใช้เวลาเพียง 3 ชั่วโมงนะคะ และเป็น 3 ชั่วโมงที่รวดเร็วมากๆ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ 0816199197 ค่ะ และฝากกดติดตามเพจชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยนะคะ หวังว่าจะมีโอกาสพบทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ